สวัสดีครับวันนี้มาสอนเล่น Introduction เพลงดึงดันนะครับของวง Cocktail นะครับ เดี๋ยวลองไปฟัง Original ดูก่อนนะครับเป็นยังไง โอเค วิธีการเล่นนะครับผมก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ วิธีการนะครับเราก็ จับเหมือนคอร์ด E คอร์ดทาบนะครับ แต่ว่าเราจะยกนิ้วก้อยออก ก็จะเหลือเสียงนี้ คือคอร์ด E ที่ยกนิ้วก้อยออกนะครับ วิธีการเล่นเราก็จะ ไล่นิ้วโป้งลงไปถึงนิ้วนางโป้งชี้กลางนางอย่างนี้ครับ นะครับก็เสียงสุดท้ายอยู่ที่สาย1ช่องที่7อย่างนี้นะครับจากนั้นก็ ลูกนี้เราก็จะเล่นอย่างนี้เราจะเล่นสาย1ช่องที่7แล้วสาย2ช่องที่7มาสเลอมาช่องที่9แล้วมาเราก็เล่นสาย3แล้วจากนั้นคอร์ด F sharp minor เราก็จะมาเล่น2สายคู่กันนะครับก็คือสาย4ช่องที่6กับสาย2ช่องที่7มันก็ได้อย่างนี้ อันนี้เราลองเริ่มใหม่แต่แรกนะครับ ผมอย่าเพิ่งเรื่องพ่อดิลูก นะเล่นเกมก่อนเล่นเกมก่อน แล้วก็ พอจะไปคอร์ดที่3ก็ เนี่ยนี่ ก็จะเล่น โดยสาย3สาย3ช่องที่4สไลด์มา จากช่องที่4นะครับสไลด์มาช่องที่6นี่นะครับ แล้วก็ สาย2ช่องที่5สไลด์ อันนี้ไม่ใช่สไลด์นี่สเลอเอา นี่ นี้ สาย2ก็คือสเลอจากช่องที่5ไปช่องที่7แล้วก็มาลงคอร์ด C sharp minor โดยการเล่น นิ้วชี้มือซ้ายนะครับกด สาย5ช่องที่4กับสาย2ใช้นิ้วนางนะครับสาย2ช่องที่5 นะครับ แล้วก็ พอได้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ ถอยมือไปจาก นิ้ว จากคอร์ด C sharp นะครับเป็นคอร์ด B ก็คือ จากสาย 5 ช่องที่ 4 เนี่ย เป็นสาย 5 ช่องที่ 2 พร้อมกับ ดีด สาย 2 ช่องที่ 4 แล้วไปเล่นแล้วก็ดีดสาย 1 เปล่าๆแล้วก็ไปดีดคอร์ด A นะฮะมันเป็น A เป็น A9
ฉันนั้นรักเธอมาตั้งนานแล้ว
ผมจะได้อย่างนี้ครับลองใหม่ครับ ลองอีกทีนะครับ พอใครคล่องแล้วอาจจะเติมเสียงกลองไปด้วยก็ได้
ฉันนั้นรักเธอมาตั้งนานแล้ว และก็รักเธอมากจนล้นใจ
ส่วนตอนช่วงเปลี่ยนคีย์นะครับ ก็จะเล่น นะก็จะเล่น
โอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย ทำไมจะไม่จำ
จะเล่นอย่างนี้นะครับ
ทำไมเจ็บไหม
ก็จะเป็น สาย6เปล่าๆจากนั้นต่อด้วย สาย 4 ช่องที่ 9 กับสาย 3 ช่องที่ 9 แล้วก็ ยังอยู่ใช้ 3 อยู่ก็ สเลอจาก ช่องที่ 9 มาช่องที่ 11 แล้วก็ไปดีดสาย 2 เสียงนี้ สาย 2 แล้วก็ สาย 2 เหมือนกันแต่เป็นช่องที่ 12 เนี่ย 12 แล้วก็สาย 1 แล้วก็เข้าไป นะ ตัวนี้คอร์ด C ก็คือ นิ้วโป้งนะครับดีดสาย6ช่องที่8พร้อมกับสาย1ช่องที่8ลูกนี้เล่นอย่างนี้ ก็เล่น สาย3ช่องที่7สไลด์เสลิมช่องที่9พร้อมกับ ต่อจากนั้นก็เป็นสาย2 2ช่องที่8เสลิมมาช่องที่10ส่วนลูกสุดท้ายก็ดีด สาย1นะครับ ช่องที่10พร้อมกับ โน้ต D คือสาย4เปล่าๆ แล้ว ก็สาย2ช่อง ที่10สไลด์มาช่องที่12จะเป็นอย่างนี้ก็เป็นก็ได้
ทำไมฉันไม่
แบบนี้ครับ ลองฝึกดูครับ